มันเฮ็ดหยังเนี่ย มันสิบ่อ้วนไปไสล่ะเมียผมนั่น เบิ่งติล่ะพุ่น
ความสูงเนาะ
สุดเทิงๆก็พอเบิ่งอยู่เด้นี่นี่ สุดมันก็โอ้ยเบิ่งติล่ะพุ่น
นั่งบ่สะดวก
จะกินหยังเนี่ยพุ่น
นั่งบ่สะดวกสบายรีแลกซ์สมอง
วันยามเฮาว่าอ้วนก็ ว่าเฮาว่า พุ่นกินลงไป กินให้ตายข้าวหมองอ่ะเอ้าเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย น่ะเบิ่งติล่ะ สิกินหยังกระดอกกระเดือ พูน จักเฮ็ดหยังกินเนี่ยพุ่นมึงครับ
อันนี้มังสวิรัติ <laughs> แม่นบ่
มันมีเนื้อหมูนำบ่น้อ
เออบ่มีบ่มีนี่เก็บผักบุ้งอยู่นี่มากินเนี่ย
หือ
นี่ผักบุ้งอยู่นี่เนี่ย
ผักบุ้งอยู่นี่หรือเนื้อย่างแต่มื้อนั้นบ่น้อ
กันเนื้ออันนี้ขวดเนื้อย่างแต่มื้อน่ะ แต่ว่าเก็บผักบุ้งอยู่นี่เนี่ย กับกะหล่ำแต่มื้อบด อืม
โอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาเบิ่งให้เด้อว่าให้สิเฮ็ดจั่งใดมันก็สิจ่อยนี่